สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่พอดแคสต์การพัฒนาความคิด พัฒนาตนเองเพื่อเป้าหมายที่คุณต้องการค่ะ คุณผู้ฟังคงเห็นหัวข้อกันไปแล้วนะคะ นั่นก็คือ ห้า เคล็ดลับที่จะทำให้คุณรวยค่ะ ก็เลยเข้ามาฟังกันใช่ไหมล่ะคะ เราคงปฏิเสธไม่ได้ว่าใครๆก็อยากรวย อยากมีเงินล้านด้วยกันทั้งนั้น และยิ่งทุกวันนี้ถ้าเราเนี่ยได้เข้าไปดูหรือว่าเล่นโซเชียลมีเดีย เราก็จะเห็นมีแต่คนที่เขารวยๆ เราก็อยากมีและอยากรวยเหมือนกันกับเขาใช่ไหมล่ะคะ แต่เขาทำอะไรกันถึงได้รวย แล้วเราจะต้องทำยังไงถึงจะได้รวยแบบเขา วันนี้ลองมาฟัง ห้า เคล็ดลับทำแล้วรวยที่ไอเดียได้นำมาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้กันค่ะ เคล็ดลับที่หนึ่งค่ะ ปรับ mindset เราจะต้องปรับเปลี่ยนความคิดและความเชื่อของตัวเองก่อนค่ะ ว่าเราเนี่ยสามารถหาเงินได้ สามารถรวยได้เหมือนกัน และอาจจะมีเงินล้านได้เหมือนกันกับเขา เราต้องเชื่อว่าเราอะค่ะมีความสามารถ มันต้องเกิดจากความเชื่อของตัวเราด้วยค่ะ ว่าเราอะทำได้ ไอเดียได้อ่านหนังสือถอดรหัสลับสมองเงินล้านนะคะ เขาบอกไว้ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมาค่ะ มันจะมีสองสิ่งรวมกันเสมอ เหรียญมีสองด้าน แล้วก็ถ้าหากว่ามีซ้ายก็ต้องมีขวา มีขาวก็ต้องมีดำ เพราะฉะนั้นความร่ำรวยก็เหมือนกันค่ะ มันเกิดขึ้นจากปัจจัยภายนอกและปัจจัยภายใน ปัจจัยภายในก็คือความคิดของเรานั่นเองค่ะ เราต้องปรับที่ mindset ของเราด้วย เคล็ดลับที่สองค่ะ เริ่มต้นด้วยการตั้งเป้าหมายและทำมันให้ได้ การตั้งเป้าหมายที่เราอยากจะร่ำรวยด้วยการมีเงินล้านแรกให้กับตัวเองในอนาคต ถือว่าเป็นแผนที่และเข็มทิศเพื่อนำทางสู่การเดินทางในครั้งนี้ของเราค่ะ เพราะเราจะรู้ว่าเราจะมุ่งตรงไปที่จุดใด เช่น ตอนนี้เราทำงานอะไรอยู่ มีรายได้เท่าไหร่ ถ้าอยากรวยมีเงินล้าน ต้องเก็บเดือนละเท่าไหร่ หรือว่าจะต้องหารายได้เพิ่มจากช่องทางไหนได้บ้าง เขียนใส่กระดาษออกมาเลยค่ะ จะได้เห็นภาพ หาเวลาว่างๆ เงียบๆ คนเดียวสักวัน ลองนั่งคิดและเขียนมันออกมาให้ได้ค่ะ ช่วยได้มากจริงๆค่ะ สิ่งเหล่านี้ถือเป็นแรงผลักดันที่ดี เพื่อให้ความฝันของเรานั้นมันไม่ยากจนเกินไปอย่างที่เราคิดไว้ ซึ่งอาจจะลองตั้งเป้าหมายไว้ว่าภายในไม่เกิน สาม ปี ห้า ปี เพื่อที่เราจะได้ทำตามเป้าหมายของเราได้นั่นเองค่ะ เคล็ดลับที่สามค่ะ วางแผนการลงทุน ถ้าคุณอยากที่จะร่ำรวย มีเงินล้าน หรือว่าต้องการความมั่งคั่งแบบยั่งยืน ยังไงก็ต้องลงทุนค่ะ ต้องเริ่มวางแผนการลงทุน เพราะนอกจากจะเป็นเครื่องมือในการสร้างความมั่นมั่งคั่งและมั่นคงให้กับทรัพย์สินทางการเงินแล้ว เพราะว่าการลงทุนก็สามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้อีกช่องทางหนึ่งเหมือนกันค่ะ ฉะนั้นแล้วการลงทุนถือเป็นเรื่องสำคัญมากๆ การลงทุนสมัยนี้นะคะ ก็มีให้เลือกลงทุนมากมาย เช่นหุ้น กองทุนรวม ทองคำ คริปโตเคอเรนซี เอ็น เอฟ ที หรือว่า Metaverse ก็ล้วนแล้วแต่ให้ผลตอบแทนที่ดีแตกต่างกันออกไปค่ะ แต่คุณผู้ฟังก็ต้องศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนทุกครั้งด้วยนะคะ เพื่อป้องกันความเสี่ยงค่ะ เคล็ดลับที่สี่ค่ะ หาอาชีพเสริม การทำอาชีพเสริมนะคะ เป็นการกระจายความเสี่ยงเรื่องของรายได้ คือถ้าอาชีพหลักของเราเรามองแล้วว่ารายได้มันไม่น่าจะทำให้เราไปถึงเป้าหมายความร่ำรวยที่เราต้องการ เราก็ต้องศึกษาหาความรู้ หาข้อมูลในการสร้างอาชีพเสริมให้กับตัวเองค่ะ อาชีพเสริมที่เป็นแบบออฟไลน์ หรือจะเป็นแบบออนไลน์ก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายค่ะ ขึ้นอยู่กับความสามารถและความต้องการของคุณผู้ฟังเลยค่ะ ว่าชอบและสะดวกแบบไหนก็ทำไปเลยค่ะ ไอเดียเห็นเด็กวัยรุ่นสมัยนี้ขายของออนไลน์กันเก่งมากๆเลยค่ะ ขายผ่าน ไอ จี ขายผ่าน ไลน์ Shopping หาเงินได้หลักแสนหลักล้านกันเลยทีเดียว ไอเดียคิดว่าก็เป็นไอเดียที่ดีเหมือนกันค่ะในการทำอาชีพเสริม เคล็ดลับข้อที่ห้าค่ะ การรักษาวินัยทางการเงิน การรักษาวินัยทางการเงินนั้นไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ อาจจะดูเหมือนเป็นการบังคับตัวเองในช่วงแรกๆเท่านั้นค่ะ แต่เมื่อเราทำเป็นประจำ เราก็จะเกิดติดเป็นนิสัย และก็จะเป็นวินัยทางการเงินที่ดีของเราติดตัวไปค่ะ เมื่อมีรายได้เข้ามา เราต้องเก็บก่อนใช้นะคะ เก็บไปลงทุน เก็บไปต่อยอด ทำธุรกิจอะไรก็ว่ากันไปค่ะ หัวใจสำคัญของการที่เราจะร่ำรวยมีเงินล้านขึ้นมาได้ หรือว่าอยากต้องการที่จะเก็บเงินได้สักก้อน ก็คือการคำนวณและบริหารเรื่องของรายรับรายจ่ายของเราให้ดีค่ะ และจำไว้ว่าต้องเก็บก่อนใช้เสมอค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีการวางแผนการเงินที่ดี มีเป้าหมายที่ชัดเจน มีการกระจายการลงทุนที่เหมาะสม และมีวินัยในการเก็บออมเงิน ก็จะทำให้เราค่ะก้าวไปสู่เส้นชัย ถึงความร่ำรวยที่คุณผู้ฟังต้องการได้อย่างแน่นอนค่ะ ขอขอบคุณที่ติดตามและรับฟังช่อง ไอเดีย Podcast นะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ